12 ความกล้าที่คงอยู่และควรรักษาไว้โดยมองโลกมองไทย By ธีระภัทร์ กล้าบอกตัวเองว่าฉันคือฉันและฉันรักตัวฉัน กล้าที่ 2 กล้าบอกว่าชีวิตของฉันมีคุณค่าเสมอ กล้าที่ 3 กล้าบอกว่าฉันสามารถเปลี่ยนโลกใบนี้ให้น่าอยู่ขึ้นได้ กล้าที่ 4 กล้าบอกว่าถึงแม้ว่าฉันจะไม่ perfect แต่ฉันก็มีสิ่งที่ดีพอ กล้าที่ 5 กล้าบอกว่า it's okay not to be okay กล้าที่ 6 กล้าบอกว่าสามารถเปลี่ยนแปลงมุมมองและผลกระทบที่มีต่อมันได้ เพราะว่าเราไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงอะไรในอดีตได้เลย กล้าที่ 7 กล้าบอกว่าอะไรที่เกิดขึ้นแล้วมันจะต้องดีขึ้นเสมอถ้าฉันลงมือกระทำ กล้าที่ 8 กล้าปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีขึ้นกว่าเดิม กล้าที่ 9 กล้าบอกว่าปัญหาของคนอื่นให้เป็นปัญหาของคนอื่นซะบ้าง กล้าที่ 10 กล้าบอกว่าทุกการจากลาคือบทเรียนใหม่ของชีวิต กล้าที่ 10 คือบอกว่าทุกความผิดหวังคือบทเรียนที่มีค่าของฉัน กล้าที่ 12 ไม่มีความทุกข์ใดอยู่กับเราตลอดไป เพราะฉะนั้น 12 สิ่งนี้ 12 ความกล้า ถ้าเกิดเราฝึกเอาไว้ แล้วเราจะเป็นผู้คนที่แข็งแกร่งและอยู่ได้ในโลกใบนี้ เรามาเป็นเพื่อนกันจากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณ เกิดมาเพื่อแบ่งปัน สวัสดีครับ